ในส่วนของราคายางนั้นเนื่องจากว่าเป็นราคาที่เราต้องอิงตามราคาตลาดโลกนะคะซึ่งกลไกตรงนี้มันก็คงต้องอิงตามราคาตลาดโลกซึ่งเราก็คงต้องมาดูตามหลักสมดุลอย่างที่เรียนว่าก็คงต้องไปดูว่าต้นทุนต่างๆในการวิเคราะห์ต้นทุนจริงๆก็อย่างน้อยต้องไม่ให้พี่น้อง ชาวสวนยางนั้น ขาดทุนนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คงจะมีรายได้พออยู่ได้แต่ขณะเดียวกันก็ต้องกราบขอความเห็นใจจริงๆว่าเราไม่สามารถที่จะ ผลักราคาไปเท่ากับราคาตลาดโลกได้เพราะว่าในส่วนของปริมาณยางต่างๆนั้นเราเองก็เทียบกับประเทศอื่นๆแล้วเราก็ยังน้อยอะค่ะเพราะว่าเราก็คงต้องไปอิงตามกลไกจริงๆนะคะแต่อย่างไรก็ตามเราก็เข้าใจในปัญหาต่างๆก็คงจะเร่งให้กระทรวงเกษตรในการที่จะศึกษาผลกระทบแล้วก็หาทางออกที่ พี่น้องประชาชนได้พอใจอะค่ะ